สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับอาวุธปืนที่ผู้เล่นในซันฮกคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ปืนกระบอกนี้ใช้กระสุน ห้าจุดห้าหก มม และเป็นหนึ่งในปืนตระกูลไรเฟิล คิว บี แซด ในเวอร์ชั่น สามจุดสอง มันได้ถูกเพิ่มลงใน Erangel และ Miramar ผมมั่นใจว่าตอนนี้คุณสามารถพบปืนกระบอกนี้ได้บ่อยมากขึ้น วิดีโอนี้จะช่วยให้คุณรู้จัก คิว บี แซด มากขึ้น รวมถึงดูการเปรียบเทียบระหว่าง เอ็ม สี่หนึ่งหก SCAR-L และ เอ ยู จี อันดับแรก คิว บี แซด สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้ ห้า ประเภท ได้แก่ ปลายปืน ศูนย์เล็ง ด้ามจับ แมกกาซีน และศูนย์เล็งเอียง สำหรับปลายปืน เราขอแนะนำเป็น Compensator เนื่องจากช่วยลด recoil ได้เล็กน้อย การตัดสินใจสำคัญอยู่ที่การเลือกด้ามจับ เรามาเปรียบเทียบคุณภาพของด้ามจับแต่ละประเภทกัน เห็นได้ชัดว่า คิว บี แซด จะนิ่งมากที่สุดเมื่อติดตั้ง grip ตรง และ grip มือหน้าสามเหลี่ยม ดังนั้นเราจึงแนะนำให้คุณใช้อุปกรณ์เสริมเหล่านี้มากที่สุด หลังจากแนะนำการเลือกอุปกรณ์เสริมแล้ว เรามาดูข้อแตกต่างระหว่าง คิว บี แซด เอ็ม สี่หนึ่งหก SCAR-L และ เอ ยู จี กัน คิว บี แซด สามารถสร้าง damage ต่อลำตัวได้นัดละ สี่สิบเอ็ด แต้ม และ เก้าสิบหก แต้มสำหรับส่วนหัว โดย damage จะลดลงเมื่อระยะห่างถึงตามที่กำหนด
Marked a location.
สำหรับ damage ของอาวุธปืนอื่นๆมีดังนี้ จะเห็นว่า คิว บี แซด อยู่ในระดับเดียวกับ SCAR-L และแข็งแกร่งกว่า เอ็ม สี่หนึ่งหก และ เอ ยู จี เล็กน้อย การ reload ของ คิว บี แซด จะใช้เวลา สองจุดห้า วินาที เมื่อแมกกาซีนมีกระสุนอยู่ และ สามจุดหนึ่ง วินาทีเมื่อแมกกาซีนว่าง ความเร็วในการ reload ของอาวุธปืนอื่นๆมีดังนี้ คิว บี แซด จะอยู่อันดับที่ สาม ด้านความเร็วในการ reload เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วจะเห็นได้ชัดว่าความเร็วในการยิงของ คิว บี แซด จะอยู่ในระดับเดียวกับ เอ็ม สี่หนึ่งหก และ SCAR-L และต่ำกว่า เอ ยู จี เล็กน้อย เมื่อเปรียบเทียบกับด้านบนเราจะเห็นว่าจุดเด่นของ คิว บี แซด คือ ปืนจะมีความแรงเท่ากับปืนชนิดอื่น ขณะที่ความเร็วการยิงจะเท่ากับปืนยอดนิยมอย่าง เอ็ม สี่หนึ่งหก และ SCAR-L รวมถึงความนิ่งโดยรวมที่ค่อนข้างดี ในระยะปานกลางถึงระยะใกล้ ส่วน Red Dot จะช่วยให้ คิว บี แซด เล็งไปที่ศัตรูได้อย่างง่ายดาย ทำให้มันถือเป็นอาวุธสำหรับระยะประชิดที่ยอดเยี่ยม ในระยะกลางถึงระยะไกล คิว บี แซด ก็ยังคงทำงานได้ดีเมื่อใช้ร่วมกับศูนย์เล็ง แต่มีข้อเสียคือความเร็วในการ reload จะช้ากว่า โดยรวมแล้ว คิว บี แซด ก็ยังถือเป็นตัวเลือกที่ดี และมันจะเป็นตัวเลือกของคุณในการแข่งขันหรือเปล่านะ